Card of the Day ในวันนี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ให้คุณลูกดวงที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะลองตั้งคำถามอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะมีคำถามนะคะอยู่ในใจของคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักและเรื่องอื่นๆ และมาดูกันค่ะว่าไพ่น้องแมว The Wishes Club อยากบอกอะไรกับปัญหาและเรื่องราวต่างๆที่คุณเจออยู่ค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะพลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้ค่ะ ใบแรกนะคะออกมาเลยนะ ก่อนหน้านี้ชีวิตของคุณอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ในวันนี้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น เพียงแค่คุณกล้าทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ต่อไป สิ่งที่คุณคาดหวังจะดีขึ้นค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีหลายเรื่องและหลายอย่างที่ทำให้คุณอาจจะกำลังรู้สึกหมดไฟ หรือขาดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ แต่ขอให้คุณอย่าลืมนึกถึงเป้าหมายที่คุณเคยตั้งเอาไว้ มันจะช่วยทำให้คุณเดินหน้าผ่านช่วงเวลาต่างๆนี้ไปได้นั่นเองค่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าอะไรอีกนะคะ และใบสุดท้ายนะ คุณกำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด นี่เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จงให้ความสำคัญกับตัวเองให้มากขึ้น อย่าทนกับสิ่งที่ทำร้ายจิตใจอีก คุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ค่ะ และนี่คือพลังงานสำหรับตัวของคุณในวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆได้เลยค่ะ